มาฝึกฟังภาษาอังกฤษจากหนังกันนะครับ วันนี้ผมเตรียมมาอีก 5 ประโยค 5 วลีที่เจอบ่อยใช้บ่อยทั้งในหนัง แล้วก็ในชีวิตจริงนะ การที่เราได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษจากสำเนียงของเจ้าของภาษาจริงๆเนี่ยจะช่วยให้เราฟังออกได้มากขึ้นนะครับ ฟังออกได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะคุ้นเคยกับวิธีการออกเสียงคำต่างๆ แบบที่เจ้าของภาษาเขาใช้กันนะ ลองมาดูว่าเราจะฟังออกหรือเปล่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้าง ลองฟังดูนะครับ
Who cares?
ฟังออกไหมคำนี้นะครับ มันจะแปลว่า แล้วไงอ่ะ จะแคร์เพื่อ หรือว่าใครจะสนล่ะ ฟังใหม่นะ
Who cares?
ฟังออกได้ยังครับ รอบสุดท้าย
Who cares?
เฉลยนะ เธอพูดว่า Who cares? Who cares มี s นะครับ Who cares? Who cares ฟังใหม่แล้วพูดตามนะ
Who cares?
Who cares ทีนี้ลองฟังจากหนังเรื่องอื่นแล้วพูดตามบ้างนะ
Who cares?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  อันนี้ไม่ใช่ crash นะครับ ผมพยายามเขียนแยกกันนะว่า care แล้วก็มีเสียง s นะครับ cares
Who cares?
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 Who cares? โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างการใช้จริงนะ A บอกว่า I don't know if they like my videos. B ก็บอกว่า Who cares? Just keep doing your best. A ก็บอกว่า I don't know ฉันไม่รู้นะ if they like my videos ว่าพวกเขาจะชอบวิดีโอของฉันหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนก็บอกว่า Who cares? แล้วจะแคร์ทำไมล่ะ Just keep doing your best. แค่ทำออกมาให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะครับ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบได้หรอกจริงไหมต่อมาครับ Will I look uncool if I don't use an iPhone? B ก็บอกว่า Who cares? Just use the phone you like. อันนี้ก็มีความไม่มั่นใจนะ Will I look uncool if I don't use an iPhone? ถ้าเกิดไม่ใช้ iPhone เนี่ยจะดูว่า uncool หรือเปล่า หรือว่าแบบโอ๊ยอ่อนกระจอกนะครับ หรือว่าไม่เท่อะไรเงี้ย ก็บอกเพื่อนก็บอกว่า โอ้จะสนทำไม Who cares? Just use the phone you like. แค่ใช้โทรศัพท์ที่ตัวเองชอบก็พอแล้วไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอกประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็มีแค่ 2 คำนะ ลองตั้งใจฟังว่าเขาพูดอะไรนะครับ
Good call.
ฟังออกไหมคำนี้แปลว่า คิดถูกละ เป็นความคิดที่ดีหรือว่าตัดสินใจถูกละ ฟังใหม่นะครับ
Good call.
ฟังออกไหมรอบสุดท้าย
Good call.
เฉลยครับ เขาพูดว่า good call good call นะครับ good call เอาฟังแล้วพูดตามนะ
Good call.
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 Good call อันนี้ก็ BBC นะครับ เป็นสำเนียง British นะ ก็อาจจะเป็นเสียงเป็นสระ O นะครับ Good call. Good call.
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 It's a really good call. It's a really good call.
เขาบอกว่า it's a really good call.
It's a really good call.
It's a really good call. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า it's gonna rain, let's move the party indoors. B ก็บอกว่า good call, or we're gonna get soaked. ฮะมันฝนกำลังจะตกนะครับ It's gonna rain, let's move the party indoors. ย้ายงานเลี้ยงไปข้างในตึกดีกว่านะ B ก็บอกว่า good call เป็นความคิดที่ดีนะ or we're gonna get soaked ไม่งั้นเราก็จะเปียกโชกแน่ ๆ เลยนะครับคำว่า get soaked แปลว่าเปียกโชกนั่นเองนะครับ ต่อมา I decided to talk to her instead of texting. B ก็บอกว่า good call, I back you up on this. เขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจนะครับ I decided to talk to her ตัดสินใจที่จะไปพูดคุยกับเธอตรงๆ instead of แทนที่จะ texting แชทไปหานะครับ ก็พูดต่อหน้าดีกว่า เราเห็นด้วยก็บอกว่า good call ตัดสินใจถูกละ I back you up on this. I back you up on this แปลว่าฉันเห็นด้วย ฉันสนับสนุนกับแนวคิดนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะ รับรองว่าได้ยินบ่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดฟังออกเนี่ยอ๋อแน่นอน ลองฟังนะว่าเธอพูดว่าอะไรนะครับ
That makes sense.
อ๋อไหมคำนี้แปลว่าก็มีเหตุผลนะ อ๋อ เข้าใจละ เข้าท่าแฮะ หรือว่า งี้นี่เอง ลองฟังใหม่นะครับ
That makes sense.
ฟังออกไหม รอบสุดท้ายแล้วนะ
That makes sense.
เฉลยครับ เขาพูดว่า that makes sense นะครับ that makes sense อ่ะ ลองฟังแล้วพูดตามนะ
That makes sense.
That makes sense อย่าลืมนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเน้นตัวสะกดนะ อย่าลืมเสียง s นะครับ That makes sense อ่ะ หนังเรื่องอื่นบ้าง
That makes sense.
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 Oh, that makes sense.
Oh, that makes sense.
Oh, that makes sense.
อ้าว that makes sense.
Yeah, <laughs> that makes sense.
Good, right.
Yeah, that makes sense. ผู้ชายบอกว่า good, right.
Yeah, <laughs> that makes sense.
Good, right.
Yeah, that makes sense. Good, right.
Okay, that makes sense.
Okay, well, that makes sense.
Okay, that makes sense.
Okay, well, that makes sense. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า you can't sleep because you had too much coffee. B ก็บอกว่า yeah, that makes sense. You can't sleep ก็คือเธอนอนไม่หลับ because เพราะว่า you had too much coffee เธอเนี่ยกินกาแฟมากเกินไปนะ ก็เลยนอนไม่หลับ B ก็เห็นด้วยก็บอกว่า yeah ใช่ that makes sense ก็เป็นไปได้นะ เออ ดูมีเหตุผลนะครับ ต่อมา He's always tired. He works two jobs. B ก็บอกว่า that makes sense. He's always tired แปลว่าเขาเนี่ยเหนื่อยตลอดเวลาเลยนะ ทำไมอ่ะ He works two jobs นะครับ เขาทำงาน2 job นะ B ก็บอก อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ that makes sense ทำไมเขาถึงดูเหนื่อย เพราะว่าเขาทำงาน2 job นั่นเอง มีใครทำงาน2 job ไหมครับ ผมเองก็ทำงาน2 job เหมือนกันนะ บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเราได้ค่าตอบแทนที่ดีพอก็คงไม่มีใครอยากทำงาน2 job ถูกไหมก็อดทนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ข้อต่อมาอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ คล้ายๆกับข้อที่แล้วนะ ลองตั้งใจฟังว่าเธอพูดอะไร
Take your time.
อ๋อไหมครับคำนี้ที่เธอพูดเนี่ยมันแปลว่าไม่ต้องรีบนะ ตามสบายเลย หรือว่าค่อยๆคิดนะ ฟังใหม่นะครับ
Take your time.
ฟังออกหรือยัง รอบสุดท้ายนะครับ
Take your time.
เฉลยเธอพูดว่า take your time นะครับ take your time สังเกตว่ามันมี K กับ U ใช่ไหม เหมือนคำว่า thank you ขอบคุณนะครับ เราก็จะพูด เราไม่พูดว่า thank you ถูกไหม เราจะพูดว่ามันมีการเชื่อมเสียงนะครับ take your time เหมือน thank you thank you เหมือนกัน บางคนก็จะพูดว่า take your take your take your time นะครับ หรือถ้าเกิดพูดแบบไม่ได้เชื่อมเสียงก็จะเป็น take your time นะครับลองฟังใหม่นะ
Take your time.
Take your time อ่ะจากหนังเรื่องอื่นบ้าง
Take your time.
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 Take your time. ถ้าเกิดเชื่อมเสียง K เนี่ยก็จะเป็น cure นะครับ cure Take your time.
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 Take your time นะครับ ก็บอกให้น้องเนี่ยไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆดูไปอย่างนี้นะ
Take your time.
Take your time.
You can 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 take your time ก็เป็นการเสนอว่ามีเวลาเต็มที่นะ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ You can take your time ค่อยๆคิดได้เลยนะ
Remember, take your time.
Remember, take your time จำไว้นะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆคิด
Remember, take your time.
Remember, take your time.
Take your time.
อันนี้เน้นๆเลยนะครับ Take your time นะครับ ก็น่าจะสื่อความหมายว่าอย่าเพิ่งรีบตอบ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ค่อยๆคคิดดีๆ ก็เลยจะเน้นแบบนี้นะ Take your time อ่ะฟังใหม่
Take your time.
Take your time.
Be right back. Take your time.
ผู้ชายก็บอกว่า be right back เดี๋ยวกลับมานะ ผู้หญิงก็ดูท่างอนๆนิดนึงนะ Take your time เออโอเค ไม่ต้องรีบหรอก ฉันไม่ได้รออยู่ซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ฟังใหม่
Be right back. Take your time.
Be right back. Take your time. โอเค ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า sorry, I'm still looking for the file. B ก็บอกว่า no problem, take your time นะครับ A บอก sorry ขอโทษนะ I'm still looking for the file ฉันยังหาไฟล์ไม่เจอเลยเนี่ย B ก็บอกว่า no problem ว่าไม่เป็นไร take your time ค่อยๆหาก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับ ต่อมา A บอกว่า I don't know if I should accept the offer. B ก็บอกว่า take your time, make sure it's right for you. A บอกว่าฉันไม่รู้ไม่แน่ใจนะ I don't know if I should accept the offer. If I should accept ฉันควรจะรับข้อเสนอนี้ดีหรือเปล่านะ B ก็บอกว่า take your time ไม่ต้องรีบค่อยๆคิดนะ make sure it's right for you นะครับ เอาให้แน่ใจว่ามันใช่จริงๆสำหรับคุณแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ มาถึงประโยคสุดท้ายนะ รับรองว่าใครฟังแล้วน่าจะอ๋อนะ เพราะว่าเป็นประโยคที่คุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆมาแล้วนะ ลองฟังดูว่าเธอพูดอะไร
It doesn't matter.
อ๋อไหม ประโยคนี้นะครับ จะแปลว่าไม่เป็นไรโอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่สำคัญหรอก ลองฟังใหม่นะ
It doesn't matter.
ฟังออกไหม สุดท้ายนะครับ
It doesn't matter.
เฉลยเธอพูดว่า It doesn't matter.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  เอาลองฟังแล้วพูดตามนะ
It doesn't matter.
It doesn't matter. อ่ะฟังจากหนังเรื่องอื่นบ้าง
It doesn't matter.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  อันนี้ก็เน้นชัดๆนะ It doesn't matter.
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 Doesn't matter.
It doesn't matter.
Doesn't matter.
It doesn't matter.
Doesn't matter what people think.
อันนี้ก็แถมไปว่า It doesn't matter what people think. มันไม่สำคัญหรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไง นะ
Doesn't matter what people think.
It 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 doesn't matter what people think. ลิ้นพันนะ
No, it doesn't matter what people think.
ก็ปลอบใจลูกนะ No, it doesn't matter what people think.
No, it doesn't matter what people think.
No, it doesn't matter what people think.
Doesn't matter what other people think.
It doesn't matter what other people think. เพิ่มคำว่า other เข้าไปนะ
Doesn't matter what other people think.
It doesn't matter what other people think. ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ A บอกว่า I'm sorry, I forgot your adapter at home. B ก็บอกว่า It doesn't matter, bring it tomorrow. I'm sorry ขอโทษนะ I forgot your adapter at home. ฉันลืมอะแดปเตอร์ของเธอไว้ที่บ้านน่ะ B ก็บอกว่า It doesn't matter โอ้ยไม่เป็นไร ไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอก Bring it tomorrow พรุ่งนี้ค่อยเอามาก็ได้ อย่างนี้นะครับ A บอกว่า I can't choose the restaurant. B ก็บอกว่า The place doesn't matter. The place ก็เหมือนกับ it นะครับ The place doesn't matter. I just wanna be with you. ว้าวแหมหวานเลยนะ A บอกว่า I can't choose the restaurant. ฉันเลือกร้านอาหารไม่ได้สักทีเนี่ย B ก็บอกว่า The place doesn't matter. สถานที่ไม่สำคัญนะครับ I just wanna be with you. ฉันแค่อยากใช้เวลากับเธอต่างหากนี่นะครับ โอเค มาทบทวนนะครับ ประโยคแรกคือ Who cares? Who cares? อย่าลืม s ลงท้ายนะครับ Who cares? แล้วไงล่ะ จะแคร์เพื่อหรือว่าใครจะสนอย่างนี้นะ ต่อมาครับ Good call. Good call แปลว่าคิดถูกละ หรือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ เป็นคำชมนะ ต่อมาครับ That makes sense. That makes sense อย่าลืม s ตอนท้ายนะ That makes sense ก็มีเหตุผลนะ หรือว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ ต่อมาครับ Take your time นะครับ Take your time ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆคคิดนะ สุดท้ายครับ It doesn't matter. It doesn't matter สุดท้ายจะมีเสียง r นะครับ It doesn't matter ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ โอเค ดูจบแล้วนะครับ ขอช่วยพิมพ์ 1 ประโยคที่เคยได้ยินบ่อยๆนะครับ จากคลิปนี้นะ หรือว่าเลือกมา 1 ประโยคที่เพิ่งเคยได้ยินจากคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ แล้วก็ ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกนะครับ เป็นสมาชิกช่องของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาให้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ ให้เก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ฟังออกเยอะๆนะครับ พูดเก่งๆ มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมหนุนใจนะครับ ให้กำลังใจว่าลองเปิดใจดูหนังซับภาษาอังกฤษนะครับ มันอาจจะยากนิดหน่อย แต่ว่าผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆนะ ถ้าเราได้ฝึกฟังเจ้าของภาษาแล้วก็ฝึกเลียนแบบฝึกพูดตามเนี่ยทำให้เราเองเก่งขึ้นมากนะ โอเคนะครับ ลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ